มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊งเปิดภาพน่ารักคุณตาทักษิณยิ้มปลื้มได้อุ้มหลาน เดินสายหาเสียงศึกเลือกตั้ง 66 อย่างต่อเนื่องสำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะ และล่าสุดก็เพิ่งได้ขึ้นเวทีที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานี ประกาศนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทไปหมาดๆค่ะ เป็นเวทีสุดท้ายก่อนที่จะลาคลอดจนทำเอาคุณตาทักษิณชินวัตรไม่ค่อยได้พบหน้าหลานสาวคนเล็กทิธานเอาเสียเลยนะคะ ล่าสุดค่ะอุ๊งอิ๊งได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรมเผยโมเมนต์น่ารักระหว่างหลานสาวแล้วก็คุณตาโทนี่บอกว่าไม่เจอคุณตาตั้งแต่ปีใหม่แม่ก็เดินสายหาเสียงคุณพ่อก็เป็นห่วงคุณแม่กว่าจะหาเวลาไปได้ขอบคุณพ่อปอนะคะพาทิธานไปหาคุณตาส่วนแม่ท้องแก่บินไม่ได้รออยู่ที่บ้านได้เห็นรูปก็ชื่นใจแล้วค่ะ อุ๊งอิ๊งเปิดภาพน่ารักคุณตาทักษิณยิ้มปลื้มได้อุ้มหลานสาวขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ